ได้มาแล้วครับ 50 บาทนะครับ ถ้าอายุ 70 ปีขึ้นไปไม่เสียเงินนะครับ ผมเพิ่นไม่ถึง ไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ด้านหน้า อันนี้หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้บัตรมาแล้ว พามาท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมมาครั้งที่2แล้วนะครับรอบนี้ อ๋อสมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพมา เป็น อะไรนะ มาเปิดนะครับพระเทพ วันนี้ไหนๆมา ร้อยเอ็ดแล้วก็ถือโอกาสมาท่องเที่ยวนะครับผมพาพี่พาน้องพา FC ของโชคดีมาท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด นี่เขาทำอะไรเสียงดังๆน่าจะปรับปรุงอะไรสักอย่างภูมิทัศน์ ขึ้นตรงไหนวะอ๋อฝั่งนี้ <coughs> จำไม่ได้มารอบหนึ่งแล้วนะครับผม มันจะมีลิฟต์ฝั่งนี้ อ๋อนี่สมัยที่เขาสร้างใหม่ๆนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่วิศวกรมา ดูแล อุ้ย เข็ม เพราะว่า รับแรงแผ่นดินไหวได้ถึง7 ริกเตอร์เลยนะครับผม บ้านเรายังไม่เคยมีนะครับ แผ่นดินไหวเยอะขนาดนั้น เอาเข้าลิฟต์แล้วครับผมขออนุญาตเข้าลิฟต์ก่อนนะครับ
มือเลยค่ะเชิญค่ะ
31ขึ้นที่ชั้น31อ้าวมาแล้วครับจะเดินขึ้นนาทีนี้ครับผม อู้สวยครับสวยพี่น้องดูดิ เดี๋ยวนะเดินดูก่อนครับ หน้านี้น่ามาเที่ยวเพราะว่าอากาศมันดีพี่น้อง ช่วงหน้าเมษานี่มันจะจุดสั่งข้าวแล้ว มันจะควันปิดกระโมงเลยครับ หน้านี้น่ามาเที่ยวพี่น้องครับ ดูครับดูพี่น้องทุกคนดูทุกคนดูครับผม ไปทุกคนดูนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มีกล้องส่องอะไรวะเนี่ย โอ้ยสวยพี่น้องครับด้านบึงพระลานชัยนะครับผมนะ บึงพระลานชัยสวย ผมเอารถจอดไปนู่นนู่นนู่น รถจอดคันขาวๆนะครับจอดไปนู่น <coughs> เพราะว่ามันเขาจะมีรถเขาจะมีอะไรนะสไลเดอร์ลงไปไม่กล้า โอ้ยสวยๆพี่น้องครับดู ไหนๆมาแล้วก็ถือโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนั่นสนามบินนะครับผมสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดไกลๆนู่นตรงอะไรนะ ซูมให้ดูครับ อันนี้คือสนามบิน เห็นไหมครับพี่น้องครับ ชั้น31ขึ้นตรงไหนวะ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ก่อนครับผม เดินมาฝั่งนี้
เมื่อคืนเมาไม่หายเลยกู
ฝั่งนี้เดินรอบๆก่อนครับ
โรงแรมไอ้วันโอวัน
อันนี้ผมอยู่ชั้นที่31นะครับทุกท่านครับผมอยู่ชั้น31ก็จะมีหยอด10 บาทหยอดให้ดูส่องดู ทิวทัศน์ของเมืองร้อยเอ็ดครับ ขึ้นตรงไหนวะ หาทางขึ้นมาเจอครับ จากชั้น31ก็จะมีบันไดเดินขึ้นไปชั้น32ชั้น32นี่กี่ชั้น ตามมานะครับตามมา เดินออกกำลังกายครับ หลังจากขึ้นมาชั้นสูงสุดแล้วก็จะเป็นไม่มีแอร์นะครับผมเป็นลมอากาศเย็นสบายนะครับผม เดี๋ยวไปดูมา
สกายวอล์กด้านหน้านะคะ สามารถเปลี่ยนรองเท้าแล้วเดินเข้าพื้นกระจกได้เลยนะคะ
ไหนๆไปดูครับไปดู เอา <laughs> เอาเลยเอาเลย เอาน้อง เขาใจกล้านะเนี่ย คนฝรั่งด้วยไม่ใช่โอ้ย ไปนู่นเลยเว้ย อุ้ย เบาๆเลยเว้ย
มาข้างล่าง
โอ้
แล้วมีคนรับข้างล่าง
ว่าเราเรียก โอ้น้องเขาใจกล้ามากนะไกลนะ ค่าขึ้น200นะครับถ้ามีวิดีโอเพิ่มอีกราคาหนึ่ง อ๋อจะมีวิดีโอให้อ๋อมีวิดีโอ นี่จะเป็นวิดีโอ ตึกวิดีโอให้ ใช่แล้วถึงไหนแล้วบู๊ยังไกลอยู่นะไม่ใช่ใกล้ๆนะ นู่น ยังไม่ถึงเลยนู่น เอา ดูพี่น้องดู
เรารอให้เขาแบบ
มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด เอาลายต่อไป เอาให้น้องเขาเล่นก่อนเราไม่เล่นหรอกเราก็อายุเยอะแล้ว เอามาดูพื้นกระจก <coughs> เฮ้ย <laughs>
โอ้เขียวอ่ะเขียวเกิน
เอาดูครับดูพี่น้องดูกระจก น้องเขามาถ่าย10 ลาย10 ลาย สองคนเลยนี่ไปพร้อมกันสองคนเลยนะ โอ้แดดร้อนว่ะ มารอชมครับ อุ้ยกูหลอกตากูเฮ้ย เอาไปแล้วน้องไปแล้ว <laughs> โอ้ไปแล้วคุณน้อง โอ้ไกลเหมือนกันนะพี่น้อง คุณดูเนาะ สองท่านไปพร้อมกันเลยครับ โอ้คนอายุน้ำหนักเยอะก็จะไปไวกว่าคนน้ำหนักเบา ดูเอา ประมาณนี้แหละครับผม ไป เอาครับได้วิดีโอไปแล้วเมื่อกี้ได้วิดีโอสไลเดอร์ เขาเรียกอะไร zipline ผมก็เรียกไม่ถูก ครับมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดที่หนึ่งครับ <coughs> นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่แล้วถ้ามาร้อยเอ็ดก็ ต้องมาที่หอโหวดร้อยเอ็ดนี่นะครับผม เป็นไฮไลท์ unseen ของจังหวัดร้อยเอ็ด สมัยก่อนผมมาเมื่อ2 ปีก่อนมันไม่มี zipline ที่สไลเดอร์ แต่ตอนนี้เขาก็พัฒนาปรับปรุงใหม่แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูวัดไหว้พระชั้นไหน หลังจากขึ้นมาจากชั้นเท่าไหร่ไม่แน่ใจเมื่อกี้ครับก็จะมี ลงมากันครับเชิญเลยครับ ขึ้นไปด้านบนจะเป็นไหว้พระ มีหลวง ที่จะเป็นรูปเป็นโดมถ้ามองมาจากด้านไกลๆจะเห็นเป็นโดมเป็นรูปโดมกระจก จะมีพระพุทธรูป อยู่ ต้องถอดรองเท้านะครับ ไปดูครับผม ก็จะมีพระพุทธรูปถ้ามองมาจากไกลๆจะเป็นโดมเป็นโดม ที่สวย หลวงพ่ออะไรครับนี่เป็นพระพุทธรูป พระมิ่ง เมืองมงคล แต่ อ๋อมีไฟ พระมิ่งเมือง ข้างบนติดแอร์ด้วยนะครับผม อ๋อไฟจะ กระพริบตามอะไรไม่แน่ใจครับ <coughs> เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับผมขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ ไฟก็จะไปกระพริบตาม จังหวะเป็นจังหวะของไฟนะครับ นะครับ ถือว่าจะมาจังหวัดร้อยเอ็ดครับเรียนเชิญนะพี่น้องครับถ้าใคร ผ่านแวะมาจังหวัดร้อยเอ็ดก็แวะมาเที่ยวมาไหว้พระ ถ้ามองด้านไกลสุดถ้ามองมาจากนู้นไกลจะเป็นโดมอยู่นี่จะเป็นโดม เป็นรูปไข่นะอยู่สูงสุดของ หอโหวตเลยนะครับ ผมผ่านครั้งนี้มาครั้งที่สองแต่ครั้งแรกเนี่ยมายังไม่มี zipline หรือสไลเดอร์แต่มารอบนี้มีครับค่าบริการ200 บาทนะครับแต่ถ้าใครจะอัดวิดีโอมันจะมีวิดีโอให้ เขาก็จะเพิ่มอีกค่าบริการไม่แน่ใจครับผมต้องถามเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ครั้งละ200 บาทครับ โอ้ถ่ายมาสวยพี่น้องครับแสงสีเลยนะ บรรยากาศ <coughs> ถ้าเป็นช่วงปีใหม่น่าจะสวยครับ